แม่ผมเขาเป็นคนแบบ friendly แล้วเป็นคนแบบสนุกสนานทั้งวันเป็นคนอารมณ์ดีมากครับเจอชมอาจจะถูกโฉลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่ อืมอ่ะตั้งแต่คบกันมาถามหน่อยประทับใจอะไร
ครับ
กันบ้าง
คือชมพู่เนี่ยเป็นคนมั่นคงในความรักเรื่อง
จะมีข่าวคราวอะไรกับผู้ชาย
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยนะ
ก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่เคยห่วงเลยคบกันมา
ไม่มี อันเนี้ย
6-7 ปีเนี่ย
เพราะเราผ่านตรงนั้นมา
ถูกเพราะว่าอยู่ตรงนั้นมาปีกว่าผมรู้ไงว่าไม่ใช่ว่ากับใครก็จะคุยใครจะเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คง
เออ
ผมว่าชมเขาไม่ยุ่งแล้วก็อยากก็ผมเรียกว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง มืออาชีพในเรื่องของงานแล้วก็เป็นคนที่ทัฟข้างในใจแบบว่าเด็ดเดี่ยวถ้าเกิดวันหนึ่งผมไม่อยู่
อ่า
อืมอืมอืม
ก็สามารถเลี้ยงลูกผมให้เป็นคนดี
อื
แล้วก็สามารถดูแลลูกผมเนี่ยอยู่ได้แล้วก็มีความสุขเหมือนกับผมอยู่เลย
อืม
มเขามองไปขนาดนี้เลยนะคะ
แฮชแท็กลูกสาวสวยมาก
เข้าใจไหม
อีกแล้วนะ
เราล่ะ
คือถ้ารู้จักเขาตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ย
อืม
หลาย ๆ อย่างที่เขาทำคือแบบว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะทุ่มเทให้กับ
อืม
อืม
เราได้ขนาดนี้อะไรเงี้
ขนาดนี้
อืม
ยค่ะหลาย
อืม
ๆ อย่างคือเขาก็พิสูจให้เราเห็นว่าเออเนี่ยคือคนที่เรา ฝากชีวิตได้
ชีวิตได้
แล้วน็อตนะมาตกลงที่จะใช้ชีวิตคู่แต่งงานกับชมพู่เอาตอนไหน
คือจริงๆเรื่องนี้ก็คิดมาพักใจนะครับที่บ้านก็อยากให้แต่ง
อืม อืม
เราตอนนั้นเราคบกันได้สัก 3-4 ปี
อืม
คราวนี้พอดีจะติดปัญหานิดนึง เรื่องของสุขภาพของทั้งคุณพ่อชมแล้วก็คุณพ่อผม
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยต้องรอมาถึงจนถึงวันนี้ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นะนางก็โดนล้อมาตลอดนางก็โดนแซวในรายการอย่างนี้แบบสมมตินะมีแขกรับเชิญคนไหนจะแต่งงานหรือว่าเขาแต่งไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะนางก็จะ
อืม
อารมณ์ขึ้นตลอดเลย
โอ๊ย คุณผู้ชมก็มาแล้วเนี่ยทำงานกันได้แล้ว
ฮะ
ชมพู่โมโหแล้วชมพู่ยังไม่ได้แต่งงานสักทีเลยโมโหแค่นี้นะ
มัดใจแฟนเนี่ยทำยังไง
พูดง่ายๆว่าเกี่ยวมายังไงอะ
เจ้าบ่าวนี่เขาทุ่มไม่อั้นเลยหลังจากที่รอมา10
เอาสิเอาสิ
ปี
มันต้องอย่างนี้มันต้องทำเพื่อเจ้าสาว
ใช่ป่ะใช่ไหม ตั้งแต่คุยกันมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนไม่โรแมนติกแต่เวลาขอแต่งงานต้องบอกว่าอลังการมาก
จริงๆตอนแรกเนี่ยคุยกับที่บ้านคุณแม่ก็บอกเนี่ยมีฤกษ์แต่งงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
คุณแม่ผมก็บอกเนี่ยต้องวันไหนว่างเธอเขาไปคุยกับคุณแม่เขาไปกับฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวคุยกับชมต้องขอก่อนอะไรอย่างนี้
อ่า
ตอนแรกตั้งใจ ว่าจะขอวันพ่อคือเราเพิ่งเสียคุณพ่อไปทั้งคู่
อ๋อ
แล้วต่อจากนี้เราคงไม่มีอะไรฉลองวันพ่อ
อ๋อเข้าใจ
ก็เลยมองว่าให้วันที่ผมขอชมพู่เนี่ยเป็นวันพ่อ
โอ้เขาคิดทุกรายละเอียดนะคะคุณ
อืม
ก็โทรไปปรึกษาหวานเจี๊ยบ
อืมอีกละ
หวานเจี๊ยบเดี๋ยว
เธออยู่ทุกซีนเลยว่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวจะด่ากูไหมเนี่ย
ผมก็โทรไปหาหวานนะเรียบร้อยนะหวานอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืมอืมอืม
ปุ๊บ ก่อนหน้านั้นสัก 3-4 วันอยู่ๆก็มีคนเทคมาว่าเห็นพี่นัทจะขอชมพู่วันนี้วันนี้อย่างนี้เหรอผมก็เลยงงว่าคนนอกรู้ได้ยังไงผมก็เลยโกรธหวานว่าหวานจะไปบอกใคร
อ่าอ่า อ้าวรู้ได้ไง อ่ะนี่ไง
อืม
ก็เลยโกรธหวาน
หวานโดนอีกแล้วไง
สวยจริงๆ
นี่ไงโอ้ยเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองกระดูกมาแขวนคอ
ผมก็เลยโทรไปว่าหวานยกเลิก
น่า
ไม่ขอแล้วเว้ย
แผนแตกยกเลิก
มันรั่วไหลไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
คุณละแคะระคายไหมคะเน้น
ละแคะละแคะ
เหรอ
เหรอ
เพราะว่าพอคุณแม่ได้เลิกมาคือแม่แกก็คงแบบว่า คงตื่นเต้นด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะหนูอดใจหนูอดทนอีกนิดนึงนะ
เออ
มันจะต้องแบบอะไร
แม่ก็ลุ้นอ่ะ
เออ
คือหินตลอดว่าอดทนนะอดทนนะอะไรเงี้ยเนี่ยแม่ไปดูแม่ไปหาอาจารย์เกรียงไกรมาเล่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น
เออ เออ
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พี่ก็บอกชมปีที่แล้วตอนกลับอาจากคาน
ก็ผมเพิ่งฟังมาจากแม่
ใช่บอกว่า8 เมษายนนะฮะอะไรนะพี่8 เมษาเราก็เลยแบบ นี่คือการขอเหรอคะ
อืมเออ
นี่ไง
นี่คือการขอแต่งงานเหรอคะบอกไม่ใช่แต่พี่บอกไว้ก่อนพี่กลัวชมไปรับงาน
อ๋อจองคิวจองคิว
จองคิวไว้เฉยๆว่าอย่าเพิ่งไปไหนใช่พี่บอก
ใช่ จำ
เรื่องนี้
พี่
ไม่ได้
ชะนีจำได้
เรื่องอย่างนี้ชนีจำได้ชนีก็จำไว้ตลอดเลยว่า8
เออ
เมษาอะไรอย่างเงี้ย
คุณก็รอมาเรื่อยเลยนับวันนับคืนเป็นเดือนแล้วไม่ชุดลูกไม้ก็หมดไปเยอะแล้วเนี่ย ใช่ไหมตอนนั้นคือคุณ standby ชุดลูกไม้ตลอดนี้ป่ะ
standby ชุดลูกไม้ตลอดแล้วคือแต่ละวันก็คือตื่นพอตื่นมันเป็นเองนะมันแบบพยายามไม่คิดนะเจ๊พอตื่นมาปุ๊บวันนี้พี่น็อตอยู่ที่นี่วันนี้ฉันอยู่ที่นี่วันนี้เป็นไปไม่ได้ไม่เป็นไรงั้นใส่ชุดธรรมดาอะไรเงี้ยนะวะ
คุณ นี่
เออ
เจ้าแม่ดราม่า
นะทำไมไม่ปล่อยให้มันแบบว่าสบ
คุณได้กับเจ้าแม่ดราม่า
ก็
ายๆไม่รู้ไม่เรื่องมั่ง
มันก็สบายแต่ว่ามัน สมองมันเป็นไปเองอ่ะคุณแม่แบบ
เหรอ
สมองผู้หญิงอ่ะจริงๆ
แต่สุดท้ายในเมื่อแผนนั้นแตกคุณก็ต้องมีแผนใหม่
ครับก็คือที่บ้านเนี่ยปกติตั้งแต่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ผมก็จะเลี้ยงวันคริสต์มาสก็ผมก็ว่าน่าจะตายใจเพราะมาทุกปี
อ๋
อืม
ผมว่าเอาละเอาวันนี้แหละ
อ โทรหาหวานเจี๊ยบอีกไหม
โทรตอนก่อนหน้า1วันพอ
เห็นเบอร์โทรศัพท์ไว้
เอาอีกแล้ว
อะไรเนี่ยพี่จะขอวันนี้แล้วนะไม่ต้องบอกใครเลยนะ หวานก็บอกว่า พี่น็อตคะแต่แบบถ้าพี่น็อตไม่บอกใครเนี่ยแล้วใครจะทราบอะคะ เอานะเดี๋ยวใกล้ๆพี่จะบอกเองแค่นี้นะแต่หวานไม่ต้องบอกใครนะบอกค่ะค่ะค่ะ
วันนั้นมีไหมสังหรณ์ไหม
ตอนแรกไม่ได้คิด
จริงๆผมว่าเขาคิดไม่ถึงหรอกแต่ว่าผมไปพลาดตอนจบนิดเดียวเองเขาเลยรู้ตัว
ไม่ใช่พี่พลาดทั้งวันพี่พลาดแต่เช้าเลย
ยังไงอะ
อ้าว
ทำไม
ไม่ก็แบบว่าวันนี้อย่าลืมนะมางานที่บ้านแต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็คือออกกำลังกายหนักหน่วงวันนั้นทั้งโยคะแล้วก็ทั้งฟิตเนสในวันเดียวกันต่อกันอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเล่ออกมาหรือยังอย่าเลทนะวันนี้มีแขกผู้ใหญ่เยอะ วันนี้แต่งตัวสวยๆนะคือพูดคำว่าแต่งตัวสวยๆเนี่ยประมาณ3 รอบ
อืม
นั่นไง
จนกระทั่ง
เฮียเบคแฮมเฮียหลุด
ไหนบอกว่าเนียนน่ะ
ไม่ผมว่าเขาระแวงเอง
เองนะคะ
ไหนบอกว่าเนียน
มากกว่า
ไม่ใช่คือแบบพี่ไม่เคยมายุพี่ไม่เคยต้องบอกชมเลยว่าแต่งตัวสวย
นี่ไง
เพราะชมสวยทุกครั้ง
ๆถูก
นี่
<laughs> เสร็จปุ๊บ
คราวนี้เราก็รู้สึกเลย
หน้าลิฟต์ก็ยังโทรมาอีกกำลังจะลงลิฟต์แล้ว
ไม่ใช่เขาเลทไงคือผมมานัดเพื่อนผม ผมก็บอกเนี่ยผมกลัวจะมาชนกับชม
อ๋อเดี๋ยวปะกัน
ผมก็เลย ผมว่าเดี๋ยวถึงแถวๆบ้านเนี่ยโทรมาเช็คก่อนนะว่าจะเข้ามาเลยหรือเปล่า
อืม
ผมก็เลยโทรหายุทธคนรถชมมาบอกยุทธอยู่ไหนแล้ว ยังไม่ลงมาเลยครับก็คือยังไม่ออกจากบ้าน
อ๋อ
อืม
ผมก็โหโอเคเดี๋ยวจะออกจากบ้านเนี่ย ให้โทรหาผมผมเข้าใจว่าเขานั่งรถตู้ไงเพราะไอ้รถตู้เนี่ยมันจะมีที่กั้น
มันจะมีที่บังเพราะฉะนั้นจะไม่ได้ยินกันระหว่างคนนั่งคนขับ
อ่า
ยุทธเนี่ยมันก็ซื่อบื้อ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้ามันนั่งคือวันนั้นนั่งเบนซ์มาไง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ชมนั่งอยู่คุณนะครับผมออกจากบ้านแล้วนะครับ
อียุทธ อียุทธนี่เอง
พอเข้าซ
ทำแผนแตก
อยมาจะถึง
พอหน้าปากซอย
คุณนะครับ
ครับกำลังจะถึงแล้วครับ
อยู่ในซอยนะครับจะเข้าบ้านแล้ว
โอ้โหโคตรไม่เนียนอะ
เข้าใจไหม
เออ
นั่นรู้เลยไหม
ไม่แต่ว่าเพื่อนผม
ก็รู้ตอนลงจากลิฟต์อะก็ยังพูดกับพี่เจี๊ยบเลยว่าแบบ พี่เจี๊ยบฉันว่าพี่น็อตขอฉันวันนี้แน่ๆเลยอีพี่เจี๊ยบก็อุ้ยจริงเหรอน้องพี่ดีใจมากเลยดีใจที่สุดเลย
นี่
บอกยังก็ยังไม่ได้ขอ ก็บอกว่า
พี่เจี๊ยบ
แต่เธอเข้าใจไหมฉันไม่อยากให้เขาขอฉันวันนี้อะไรเงี้ย
เพราะอะไรอ่ะ
คือเขาคิดว่าคือคงเป็นแบบเหมือนงานกินข้าวที่บ้านคือภาพมาแล้วไงก็แบบฉันไม่อยากได้งานฉันไม่ต้องการแบบนี้
มันต้องจีนแน่ๆ
แต่ปรากฏที่ไหนได้
เออ
นางจัดหิมะตกเลยจ้า
ก็จริงๆอ่ะคือผมก็กะเวลาไม่ถูกไงมันตลกมากเพราะอย่างคุณพีทมาอย่างเงี้ยหรือเพื่อนผมเต้มาอย่างเงี้ยก็เห็นรถตู้ขาวนึกว่ารถตู้ชมกระโดดลงไปในต้นไม้กันเลย
อ๋อเหรอ
เพราะคนเห็น ทุกคนแบบว่าให้ความร่วมมือดีมาก
แล้วปรากฏว่าชมยังไม่มาอีกเป็นชั่วโมงอ่ะนึกออกปะ
เออ
แล้วก็อยู่ในพง
อยู่ในพงหญ้าไป
แล้วปรากฏอยู่ในพงหญ้า
เออ
สุดท้ายมาถึงตอนหน้าประตู
พอรถชมมาปุ๊บ ผมว่าผมก็เนียนๆแล้วไงก็หลานผมก็ทำหน้าที่วิ่งไปนะชมไหนมาดูซิของขวัญอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดท้ายรถมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเขาก็ระวังตัวอยู่ผมก็เลยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็พาเข้ามาในบ้านเนี่ยในบ้านก็เงียบเพราะทุกคนไปซ่อนอยู่กันหมด
อ่ะพี่คิดไหมว่าชมอ่ะแบบ
ก็มันเงียบผิดปกติแต่จะให้
เห็นไหมยอมรับแล้ว
ไม่
แต่พี่ก็
มันโป๊ะ
แต่จะให้
ไม่รู้ว่าตอนนั้นพี่จะทำยังไง
อ่ะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะทุกคนก็แบบอยากจะไปอยู่หน้าบ้านกล
แล้วอะ เดี๋ยวพัลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
วไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ทางทีมงานเขาบอกพี่เดี๋ยวพอพี่ชมมาถึงเนี่ยขอสัก10 นาที อะไรเงี้ย
พี่ถ่วงไว้ก่อน
ผมก็ต้องถ่วง10 นาที
อืม
ผมก็เดินอยู่
ก็แกะของขวัญอะไรกันไปแบบ
เอาไงดีวะเปลี่ยนชุดเอลซ่าอะไรอย่างเงี้ยให้หลานผมเอาใส่ชุด
เออเออเออ
พอเสร็จปุ๊บ เขาก็ไลน์มาบอกผมว่าอีก3 นาทีอยู่ๆยังไม่ถึง10 วิเลยมาพี่ออกมาได้แล้วเดี๋ยวหิมะหมด
อืมอืมอืม
นะ
ผมก็เลยจูงออกไป
พอนางจั่วป้าป้าป้าออกไปข้างนอกกันไปหาอะไรกินทุกคนรออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาใส่รองเท้าใส่แล้วชมแบบใส่เสร็จเร็วแกยังใส่ไม่เสร็จไงแกก็แบบเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งแล้วแกก็ บอกขอจับมือบอกขอซึ้งหน่อย
ไม่ใช่แล้ว
พี่พูดขอซึ้งหน่อยจริงๆขอซึ้งหน่อยแล้วก็จับมือแล้ว ก็ตอนเดินออกไปนางก็พูดเบื่อเป็นแฟนพี่ยัง
นี
อื่ ม
เสร็จแล้วก็พาไปข้างนอกแล้วคุกเข่า ผมก็ไม่ได้ยินอะไรแล้วหลังจากนั้นเหมือนกัน
ก็หูดับกันไป
อ๋อเหรอ
ครับ
ทั้งคู่ โอ้ชีวิตรักนางหลายสิ่งหลายตอนหลายขั้นตอนนี่คุณก็นี่ดูกว่าจะได้กัน
อืม